สร้างบ้านเสร็จแล้วขายไม่ได้นะครับทำยังไงดีนะครับ ก็มีคำถามนี้เข้ามานะ เพื่อนๆถามเข้ามา ผมคิดว่าคนเริ่มต้นน่ะยังไงก็กลัวแบบนี้แน่นอนนะครับ กลัวสร้างแล้วขายไม่ได้นะครับ ก็เอาแบบ worst case เลยนะ เอาแบบที่ผมคิดว่าสร้างเสร็จแล้วขายไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมคิดว่า1นะ ผมเลือกทำเลผิดแน่นอนนะครับ เลือกทำเลที่ว่ามันไกลเกินไปนะครับทำให้ขายยาก ทำให้ขายยากทำให้ขายไม่ได้นะครับ ก็เรื่องนี้สำคัญนะ ต้องวิเคราะห์สำรวจตลาดให้ดีนะครับ อย่าหาที่ดินแต่ถูกๆนะครับ อย่าเลือกที่ดินที่ถูกที่สุดนะครับ เราต้องเลือกทำเลก่อนนะครับ อาจจะไม่แย่มาก แต่ต้องไม่มีคนแย่กว่าเรา นึกภาพไหมคือต้องมีคนแย่กว่าเราอะแล้วเขาขายได้อะแล้วถ้าคนที่แย่กว่าเราเขาขายไม่ได้เลย เราก็อย่าขาย <laughs> อย่าขาย คืออ่ะสมมุติ worst case นะครับ เลือกทำเลผิดจริง ๆ นะครับ แต่ว่าขายสร้างเสร็จแล้วจริงๆอ่ะให้ดีอ่ะเราต้องหาลูกค้าในกรณีที่เราสร้างอยู่นะครับ หาให้ได้นะครับ ก็มีเวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเราหาได้ก็หาแค่คนเดียวอะบ้านหลังนึงหาแค่คนเดียว 3-4 เดือนนะครับ แล้วราคาก็ต้องไม่แพงเกินไปนะครับ ราคาต้องแบบจับต้องง่ายเราต้องมีอะไรที่ว่าเหนือกว่าคนอื่นนะครับ ให้ที่ดินเยอะกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย ตัวบ้านแบบบ้านดีกว่าใหญ่กว่าคนอื่นนะอะไรเงี้ย แล้วเราถึงจะขายง่ายนะ แต่ถ้าเราทำผิดจริง ๆ เราอาจจะตั้งราคาแพงเกินไปทำให้ขายยาก เราทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนแผนนะครับ ก็ลดราคาเลยนะครับ ลดราคาเยอะๆเลยอะไรก็ได้นะ หรือไม่อัดของแถมหนักๆเลยนะครับ โอนฟรีให้แอร์ทั้งหลังให้ผ้าม่านให้แบบอะไรที่เราแถมได้แถมให้หมดเลยนะครับ อัดโปรโมชั่นหนักๆเลยอะไรเงี้ย สมมุติถ้าเราเลือกทำเลผิดจริงๆนะครับ อัดโปรโมชั่นหนักๆ แล้วก็โพสต์ขายบ่อยๆนะครับ ผมคิดว่าขายได้ แต่อาจจะขายยากหน่อยนะครับ คือแบบ เอาแบบเราไม่เอากำไรเลยก็ได้อะนะครับ ขายแบบไม่ถูก ถ้าผมคิดว่า ถ้าขายบ้านไม่เอากำไรเลยเนี่ย ผมคิดว่าราคามันถูกมากเลยนะครับ ราคาแบบใครเห็นต้องว้าวแน่นอนนะครับ อย่างบ้านข้างหลังผมเนี่ย อันนี้ด้านหลังนะครับ ถ้าขายโดยที่ไม่เอากำไรเลยนะเนี่ยผมขาย229นะครับ ถ้าขายโดยที่ไม่เอากำไรเลยเนี่ย มันจะอยู่ที่2.3 ล้านลบ500,000ก็ประมาณ1.8 ล้านนะครับ โหถูกมากเลยนะครับ คือแบบถ้าผมคิดว่าถ้าผมเลือกทำเลผิดจริงๆนะ แล้วผมขาย1.8 ล้านนะ โอ้โห ยังไงคนรีบซื้อนะครับ ยังไงคนก็รีบซื้อเพราะไม่มีที่ไหนแน่นอนที่ <laughs> ราคาแบบนี้ได้ตัวบ้านแบบนี้อะไรเงี้ย ได้ที่ดินแบบนี้ ราคาเนี้ยไม่มียังไงก็ไม่มีนะครับ ยังไง worst case จริงๆนะ ขายเท่าทุน ผมคิดว่ายังไงก็ขายได้ นะครับ เราอาจจะโอเค เอาทุนคืนมาก่อน เพราะว่าเราเลือกทำเลผิดนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ worst case กลัวสร้างแล้วขายไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ